เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Bloons TD ภาค 6 นะครับผม โอเค ในวันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะมี Challenge แบบไหนรอผมอยู่ ไหนดูซิ Stampede อย่างนั้นเหรอ ชื่อด่านนี้แน่นอนเลยจริงๆ เล่นด่านตอไม้นะครับจำนวน เลือกสายมาให้เราเสร็จสับ แล้วก็เลือกจำนวนมาให้เราเล่นด้วย แหม มีหลายตัวน่าใช้นะครับ แล้วก็มีหลายตัวที่ไม่ค่อยจะน่าใช้สักเท่าไหร่ คำนวณแป๊บ โอเค ลุยครับ ต้นเกมไม่ต้องคิดอะไรเลย ผมว่า hero สวยอยู่ sniper ก็น่าเล่น จุดที่ sniper น่าเล่นมากที่สุดก็น่าจะต้องเป็นข้างบนนะเนาะ เพราะว่าด่านนี้นี่ เอ้ย แต่เราก็มีตัวช่วยทำลายพังตัวให้ เรามี wizard tier 5 First thing first ละกัน ก็ต้อง hero ก่อนเลย ละเอียดยิบบอกเลย วางตัวเนี้ย แล้วก็เจ้านี่ โอเค ไปครับ ด่านนี้ให้การเงินมาเป็น banana farm นะ แต่ให้เล่นได้แค่3ตัว ก็ต้องจัดก่อนเลย 3ตัวก็ มีให้แค่นี้ ผมก็ใช้แค่นี้ครับ เก็บเงินไปก่อน hero ตัวนี้อยู่ข้างบนนั้นก็สามารถโจมตีได้ค่อนข้างน่ารักอยู่นะ แต่ว่าถ้ามันมาเยอะๆก็อาจจะแบบไม่ได้สมบูรณ์ขนาดนั้น เพราะ hero ตัวนี้ถึงแม้ว่าจะโจมตีดี แต่ว่า เขา การทะลุทะลวงของเขาค่อนข้างจำกัด มันไม่ได้ทะลุทะลวงได้แบบ หลายเป้าหมายซะเกินไป มันจะค่อนข้างช้าในจุดนั้น มันน้าฟาร์มต้นแรกก็มาละ โอเค สตาร์ทการเก็บเงิน จะเก็บเงินไปเรื่อยๆก่อนนะครับในช่วงนี้ เพราะว่าการป้องกันด้วย hero เนี่ยมันใช้ได้อยู่ เว้นแต่ว่าจะเจอตัวสีม่วง แต่ถ้าเจอตัวสีม่วงเรามีวิธีจัดการอยู่2วิธี ให้ดาร์ทช่วยตี หรือการกด skill หนาม 2อย่าง ถ้าสมมติเราไม่ซื้ออะไรเพิ่มเลยนะ แต่ผมว่าผมอาจจะใช้ หนาม ผมกำลังวาง layout ตัวละครต่างๆที่จะวางอยู่ในหัวอยู่เนี่ยตอนนี้ ก็เริ่มสวย เริ่มสมบูรณ์มากขึ้นเรื่อยๆนะ ยิ่งเล่นยิ่งสมบูรณ์ครับ โอเค เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับเงิน ถ้าจะเล่น Banana Farm สายนี้แล้วก็แนะนำให้เพิ่มจำนวนก่อน เพราะเขาจำกัดให้ผมเล่นสายล่างใช่ไหมล่ะ แนะนำให้เพิ่มจำนวนของสายล่างลงไปก่อน แล้วเราค่อยทำการอัปเกรด ทีเดียว พอเล่นทีไรนะ ถ้าผมเล่นสายนี้นะ ผมจะเล่นล่างคู่กับกลางเสมอ ถ้าช้าเดี๋ยวกล้วยหมดอายุ โอเค โอเคครับ งั้นก็เริ่มโอเคละ เดี๋ยวตอนนี้ผมว่าผมอยากจะซื้อตัวป้องกันขึ้นมาก่อน ตัวป้องกันอีกตัวหนึ่งที่ช่วยเราได้ก็น่าจะเป็นเจ้า sniper เก็บเงินขึ้นมา ให้ sniper ยิงเป็น strong ครับ แล้วก็ปล่อยเลย ตัวพังตัวเดี๋ยวให้ sniper นี่แหละเป็นตัวช่วย เก็บเงิน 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 ตอนนี้แหละ รีบอัปเกรดเดี๋ยวนี้ แต่ถ้ามันยังไม่ปล่อยอะไรพังตัวมา ผมก็ยังไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นครับ เล่นอย่างนี้ไปนี่แหละ night vision มา ลองเงิน 2,900 มันเริ่มหลุดก็จริง แต่ว่า เฮ้ย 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 หลุดไกลไป หลุดไกลไป ได้ 2,900 แล้ว ทีนี้ก็ไม่ต้องไปเอานิ้วไปวางไว้แล้วครับ มันก็จะเด้งเงินเข้าตัวเองแบบว่าเต็มที่ไปเลย ทางตัวฮีนั่นน่ะ sniper จัดการให้หน่อยนะ ตัวเหล็ก hero จัดการได้อยู่แล้ว ไม่มีปัญหา ด่านเหล็ก ไอ้ด่านม่วงนี้ต้องใช้หนามช่วย บอกแล้วมี2อย่าง แต่ว่าถ้าเราเพิ่ม sniper ขึ้นมาก็คือเป็นตัวช่วยขึ้นอีก และเป็นตัวที่ผมจะเล่นอยู่แล้วด้วย จบด่านนี้จะมีเจ้าตัวเหล็กมา แต่ว่าตัวเหล็กสู้กับ hero ตัวนี้ไม่ค่อยได้หรอก ผมต้องแอบปรับเจ้านี้เป็น first ก่อน ไม่งั้นตอนยิงเหล็กมันจะไม่มีค่าเลยไง เพราะว่าเหล็กถือว่าเป็น strong ถ้ามันไปยิง strong ก็คือว่า มันยิงไม่เข้าเลยสักนัดครับ โอเค การเงินน่ารักละ ระดับหนึ่งเรียบร้อย ช่วงนี้ก็เป็นโอกาสดีครับที่เราจะฝืนตัวเองหาเงินขึ้นมาอีกนิดนึง เดี๋ยวละดีเจนไหวอยู่ โอเคครับ ทีนี้ ผมต้องเพิ่มสักอย่างหนึ่งครับ นั่นคือ Banana Farmer เหตุผลที่ใช้ก็เพราะว่า เดี๋ยวผมจะให้ sniper เป็นสายให้เงินด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องทำหลังจากนี้ก็คืออัปเกรด sniper ครับอย่าแล้วสีเหลืองหลุดไปตัวหนึ่ง อัปเกรด sniper ให้กลายเป็น bouncing ครับ พอเขาเป็น bouncing bullet มาแล้ว ความสามารถในการต่อสู้ก็จะดีมากขึ้น ผมต้องมีสักตัวหนึ่งเป็นตัวช่วยต่อสู้ จริงไหมครับ ซึ่งด่านนี้ผมเลือก sniper นั่นเอง ซึ่งมันเป็นตัวช่วยต่อสู้แล้วก็ให้เงินไปในตัวเดียวกันด้วย ถือว่าสมบูรณ์แบบ โอเคครับ พลังทำลายถือว่าใช้ได้เลย เมื่อใดก็ตามที่เขามีตีแล้วแบบว่าชิ่งเนี่ย มันเป็นอะไรที่สวยมาก เจ๋งจริง ใกล้จะได้ 7,200 แล้ว ก็จะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะให้เงินเพิ่มขึ้นได้อีก และเจ้านี่แหละเป็นเหตุผลที่ผม ใช้ Banana Farmer วางอยู่ใกล้ๆเขาครับ เพื่อให้เขาสามารถที่จะให้เงินเราได้ด้วย สามารถเก็บเงินให้เราเลยต้องใช้คำนี้สิถึงจะถูกต้องที่สุด ผมไม่อยากกดเองครับ กดให้ที ฟืบกดปุ๊บมันเก็บเองเลยครับ อย่างนั้นแหละแผนการของเรา ผมอยากรู้จริงๆเลยว่าด่านที่จะถึงเนี่ย เขาสามารถที่จะต่อสู้กับโมแอปให้ผมได้หรือเปล่า ถ้าได้ถือว่าโอเคแล้วก็ผ่านมากๆด้วย ผมจะได้ไม่ต้องอัปเกรดอะไรมากมาย แต่ดูท่าทางดูจากทรงแล้วเนี่ย ไม่ตายครับ น้ำก็วางไม่สวยครับ แย่ละ ไหวไหมเพื่อน ไหวไหมเพื่อน อีกนิดนึง ไหวไหมเพื่อน อีกนิดนึง สวย ไหว ฮ่าฮ่า เสร็จแล้วครับ sniper กลับไป strong ใหม่ ไปยังได้มาเป็น tier 5แล้วครับ เอาให้ยิงเร็วปี๊ด ตัวนี้แหละจะเป็นตัวหลักช่วยป้องกัน 1 ตัวแรก แล้วก็ตัวที่2มาแล้ว โอเค ทีนี้เงินเราจะพุ่งทะยานเลยครับ กำลังจะพุ่งแล้ว 3,200 ไปแล้วเหลือ 7,200 แค่กดกล่องอันนี้ก็ได้เงินมาก้อนแล้ว ไม่น่าอัพก่อนเลย ผมอยากได้การป้องกันที่ชัวร์ก่อน แต่จริงๆแล้วไม่น่า เหตุผลที่เล่น sniper ไว้ข้างบนนะครับ เพราะว่า เขาจะได้ตีได้ทั้ง map เลย ทั้ง map เลย เดี๋ยวตัวนี้จับ 7,200 ปุ๊บ ผมจะไม่อัพสายบนหรือว่าสายล่างนะ ปล่อยไว้ก่อน โอเค ไม่งั้นเดี๋ยวเราต้องมาเสียเงินอีกนิดนึง เท่ากับว่า เราจะซื้อ sniper ใส่เงินได้ช้าลงไปอีก step หนึ่ง เราเคยลองกันแล้วครับ sniper เป็นตัวที่ป้องกันค่อนข้างดี ประมาณนึงเหมือนกันนะ แต่ต้องเป็นสายกลางนะ เขาจะสู้กลุ่มได้เก่งขึ้น ถ้าไม่ใช่สายกลางแล้วจะไม่ใช่ครับ เงิน โอเค อีกตัวหนึ่ง โอเคครับ ด่านนี้เงินจี๊ดๆ เพราะว่าเล็งใจผมเล็ง sniper ไม่ใช่ เล็ง super monkey เอาไว้ tier 5 ถ้าทำได้นะ เจ๋งเลย ตั้งเงินไว้นี่ดีกว่า โอเค ถ้ายังไม่ต้องการการป้องกันใดๆ เดี๋ยวเราไปการเงินกันต่อครับ เพราะการ อุ้ยเงินลืม แหม เผลอเป็นไม่ได้เลยครับ เพราะถึงแม้ว่าจะมี Banana Farmer มันก็ไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องไม่ต้องกด skill เนาะ มันก็ต้องกดอยู่ดี อุ้ย พอกล่องเต็มมันก็เก็บให้เองอัตโนมัติ น่ารักจริงๆ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องสนใจครับ เดี๋ยว Banana Farmer จะช่วยเราเอง ได้เพิ่มครับ น่าจะอัพทุกอย่างได้ก่อนด่าน 60 แต่ว่า tier 5 ของ Banana Farm น่าจะยังไม่ได้ แต่ก็ไม่เป็นไร ตอนนี้คือ cooldown เต็มคือผมกดเลยครับ ไม่รอ ด่าน 59 จริงๆก็เป็นหนึ่งในด่านที่อันตราย แต่ว่าถ้าเราใช้ sniper เป็นตัวป้องกันแล้วก็ไม่ถือว่าอันตรายเลย ไม่น่าจะยากเกินไปนะ มั้ง โอเค สวย เราชนะ challenge แบบธรรมดา แต่เราจะไปต่อให้ได้ถึงด่าน 100 กันครับ ด่านนี้ยังไง super monkey ก็ต้องมา Wizard เอย super monkey เอยทุกอย่างต้อง พร้อม แต่จะเล่น super monkey ได้เนี่ย tier 5 มันใช้เงินเยอะมากครับ สายล่างเนี่ย เราต้องเตรียม เงินไว้ให้พร้อม เพราะฉะนั้นผมว่าจะซื้อ Banana Farm tier 5 ด้วย Banana Farm tier 5 ใช้เงิน 60,000 ไม่นานเกินรอ ผมละชอบจริงเลยทีมเรา การต่อสู้ด้วย sniper นี่ sniper ยังไม่ได้อัปเกรดให้เก่งขึ้นนะครับ ถ้าอัพแล้วจะดีขึ้นกว่านี้เยอะ แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆเอาการเงินให้สุดๆไปก่อนเลยจะดีกว่า แล้วอนาคตหลังจากนี้ก็คือว่าเงินอย่างเดียวครับ ไม่ต้องคิดอะไร เงินอย่างเดียวเฮ้ยป้องกันอย่างเดียว เพราะเงินครบแล้วเก็บอย่างเดียวเลย ใช้ในการป้องกันล้วนๆครับตอนนี้ มีหลายตัวที่น่าเล่น อ่ะ เริ่มจาก wizard ก่อนเลยไหมทำไมตรงนี้ได้รับ buff เฮ้ย เดี๋ยวให้ buff กับ super monkey ดีกว่า เพราะว่าการ buff มันจะ buff ให้กับสาย magic ครับ ซึ่ง super monkey ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนั้นด้วย เดี๋ยว wizard ก่อน ให้วางให้ได้ก่อน ตอนนี้เรามี wizard ช่วย พลังในการทำลายก็จะสูงขึ้น ได้เป็น tier 5 แล้วด้วย 1 ตัว super monkey ที่เก่งขึ้นจากการ buff ของ Druid ตัวนี้แหละจะเป็นพระเอกของเราในด่านนี้ครับ เราไม่ใช่สายอื่น ไม่ใช่สายอื่นใดเลยนะ สายล่างครับ แพงมาก ได้รับการ buff สมบูรณ์ ต่อสู้ไป มีอยู่คนหนึ่งครับ อยู่มาตั้งแต่ด่านแรก แต่ตอนนี้เหมือนผมไม่ได้สนใจเขาเลยครับ ขออภัยนะเจ้าดา ตอนแรกว่าเจ้าตัวนี้เป็นอัลตราจากกันนอต แต่ถ้าเล่น super monkey ผมว่าไม่จำเป็นนะ เอาอยู่อยู่แล้ว ดูเงินที่ได้สิ กดกอง รอ 60,000 ครับ เพื่ออัปเกรดเป็น tier 4 ก่อน แล้วจะอัพเป็น tier 5 เนี่ยใช้เงินเยอะมาก มากๆจริงๆ ผมว่านะ ผมอยากให้เขาใช้เงินได้ดีขึ้น ผมต้องย้ายจุดวางไปข้างบนครับ โอ้ช่างมันตรงนั้นก็ได้ ไป เป็น Dark Knight แล้วครับ เดี๋ยวรอ Legend of the Night กับเงิน 200,000 ครับ ไม่ invalid หรอกไม่ invalid หรอกมันวางไปปลายได้ มันวางไม่ได้ครับวางนั้นก็ได้ช่างมัน คือให้มันใกล้หน่อย พอ super monkey ตอนนี้คือเริ่มแข็งแกร่งขึ้นแล้ว มันจะไม่ได้เข้าไปในนาเนียสักทีหนึ่งนะครับ คือตอนนี้ถ้าผมสามารถเก็บเงินซื้อ 200,000 ได้ตัวอื่นผมก็ซื้อได้หมดแหละ แล้ววิสาให้เล่นได้สายบนอันเดียว <coughs> ถือว่าผิดพลาดเล็กน้อย แต่ก็ไม่แน่หรอกครับ คูลดาวเต็มผมก็กดทีนึงอะ 200,000 เก็บเงินไป เดี๋ยวให้ดูพลังของ 200,000 ครับ ตอนนี้จะมีถึงแสนแล้วนะ ไม่นานเกินรอแน่นอน คือแบบขนาดผมวางไว้เกือบจะหน้าสุดเลยมันยังเข้ามาไม่ได้เพราะ super monkey ตัวนี้ มันโจมตีแรงไปแต่ถ้าเป็น COMG แล้วก็ ยังไงก็ได้เข้ากล่องเข้านาเนียแน่นอน จะมีเงินแสนแล้วครับทุกคนแสนแล้วขาดอีกแสนหนึ่ง อันนี้คือครึ่งทางครับ แป๊บเดียวอ่ะผมว่าประมาณด่าน 85 น่าจะได้อยู่ นาเนียไม่ได้ใช้เหรอเนี่ย ยิงเข้าไปครับ พลังชีวิตก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจาก Banana Farm สวยงามจริงๆ โอเค ถ้าได้ Super Monkey tier 5มาผมว่าแบบ อยู่กันได้ยาวเลยอะ ไม่ได้เข้านาเนียเลยแม้แต่นิดเดียว sniper เดี๋ยวตอนนั้นพอได้ tier 5ตัวนี้เสร็จเดี๋ยวเราไปซื้อ tier 5อีกสักนิดนึงแล้วก็ เอาให้ครบทุกตัวเลยดีไหม ส่วนตัวผมไม่ติดอะไรนะ โดนเข้าไปสิ แหมผมตอนแรกนึกว่า85แต่มันไม่ได้ครับ ต้อง86 87นู่นแน่กว่าจะได้ จะได้แล้วได้แล้วครับผม Super Monkey Legend of the Night ครับตัวนี้ทำ damage ได้เวอร์วังมาก ข้อน่ารักอีกข้อคือเขาสามารถที่จะย้ายตำแหน่งตัวเองได้ เช่นถ้าเราไม่พอใจกับจุดของเขาเนี่ยเราสามารถย้ายได้ เอาเขาไปไว้เป็นท่าไม้ตายสุดท้ายไว้ก่อนก็ได้อะ ให้คนอื่นเขาได้มีโอกาสได้แสดงพลังกันดีกว่า เพราะถ้ามันหลุดไปยังไงมันก็โดนอยู่ดีครับ Ultra Juggernaut เอาเป็นอะไรดี Quick Shot แล้วกัน ตลกดี เป็นสายตลกแต่ก็สน พอไม่มี super monkey ยืนอยู่ข้างหน้าแล้ว มันก็จะดูมีความลำบากมากขึ้นหน่อยนะ เฮ้ย ผมเอาเจ้านี้ดีกว่า ไปข้างบน เอาให้มองเห็นพังตัว เพราะเราต้องการ faster ครับ แล้วก็นี่ เอาเป็น target independent ถ้าได้เจ้านี้ tier 5มาผมว่าการป้องกันต้องดีขึ้น เยอะเหมือนกัน แต่มันยิงเหล็กไม่เป็น ข้อเสียที่แบบว่า น่าเสียดายจริงๆอะ นอกเหนือจากยิงเหล็กไม่เป็นแล้วนอกนั้นเขาทำ damage ได้ดีนะ ใจอะผมอยากย้าย wizard tier 5ไว้ตรงนี้แทน เพราะมันได้ buff ไปยังเงินกระจุย อ่ะ ผมทำ เพราะผมอยากให้เขาได้ buff เจ้าตัว tier 5เนี่ย อยากให้มันมี buff ดีๆ แล้วเขาช่วยทำลายพังตัวได้ด้วย wizard ไหนๆก็ไหนๆแล้ว วางให้มันได้รับ buff ไปทุกคนไปเลยแล้วกัน สายไหนดีนะ จริงๆ Intense Magic มันดีอะ ออกก็ได้ โอเค ด่าน 97 แล้ว ดูครับ เดี๋ยวเจ้านี่จะทำ damage เยอะมากอีกหนึ่งตัว super monkey นี่ผมให้เขาอยู่ข้างหลังไปเลย ไม่ต้องมาช่วย แต่ถ้าอยากจะช่วยเดี๋ยวเขาช่วยเองครับ และเชื่อเถอะ การช่วยของเขาอะสุดยอดแน่นอน วางไว้ตรงนี้ครับ จะทำเป็น tier 5อีกหนึ่งตัว ถ้ามีติด stun อีกเข้าไปด้วยนะ ศัตรูนี่ไม่รอดแน่ๆครับ ด่าน 99 DDT ก็มา เงินยังไม่ได้หน่อยนึง นี่ไง tier 5ครับ Bomb Shooter ตัวนี้โหดจริง ตัวนี้ไว้ตรงไหนดีนะ โอ้โหได้รางวัลเป็น tier 0เนี่ยนะไอซ์มังกี้ไม่พอใจสุดๆครับ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพิ่มอันนี้เข้าไป tier 4 Tack Shooter ให้เล่นสายล่าง tac zone โอ้โห จริงๆควรอยู่ข้างบน แต่มันไม่น่าจะมีพื้นที่พอแล้ว ไม่มีครับ <coughs> ถ้าไม่มีก็ต้อง ประมาณนี้ก็ได้ อัพเงินเต็มที่ไปเลย มันก็โจมตีได้เยอะอยู่เหมือนกันนะเจ้าเนี่ย มันทำ damage ได้ทั้งหนามทุกอันที่มันมีอะครับ ผมก็โอเค พระเอกที่แท้จริงของเรา ไม่ค่อยได้ทำงานเท่าไหร่ ยืน อันนี้ผมวางไว้แบบเพราะไม่รู้จะวางไว้ไหนละ ส่วนเจ้านี่ tier ไม่สูงด้วย เอาละทีนี้ก็ sniper ทั้งหลาย ไม่ได้อัพมานาน หวังว่าเขาคงจะไม่งอนนะครับ โอเคครบ ถ้าปรับให้ super monkey ไปอยู่ข้างหน้าทีนะ รู้เรื่องแน่นอน แต่จะไว้ตรงไหนดีล่ะ ค่อนข้างสวยอยู่นะตรงเนี้ย พอดูสิครับ พอ super monkey ไปวางไว้ข้างหน้าเท่านั้นแหละ การทำลายของเราคือ โหดกว่าเดิมเยอะมาก Legend of the Night เป็นตัวที่ทำ damage ได้รุนแรงจริง ไว้ใจได้ครับ ถ้ามีเขาอยู่ยิงอยู่ข้างหน้าอย่างนั้นนะ ไว้ใจได้แน่นอน ผมบอกแล้ว ที่เอาเขาไปไว้ข้างหลังก็เพราะว่าแบบให้คนอื่นเขาได้เด่นบ้าง แต่อย่างนี้ก็ได้ครับ แสดงพลังแบบเต็มที่ไปเลยแป๊บเดียวจะล้านแล้วอะ damage ร้างจากการต่อสู้ไปนานพอได้ตีแป๊บเดียวเท่านั้นครับ จะล้านแล้วอะ ลอยนาเนียขึ้นมา เล่นครบทุกตัว เล่นครบทุกตัว จัดมาเป็นอย่างดี มันหนี super monkey ผมไม่รอดหรอกครับ ดู damage ของเขา1.3 ล้าน <laughs> คือ damage ขึ้นหลักหมื่นอะทีละหมื่นหมื่นหมื่นแบบเร็วมากอะเนี่ยหมื่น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 แล้วยิ่งศัตรูเยอะยิ่งแบบยิ่ง maximize damage ที่เขาทำได้ไง ยิ่งแสดงความโหดได้แบบเต็มที่เข้าไปใหญ่ โหดมากเลยนาย DDT ครับ ขอแค่มีคนทำลายพรางตัวให้ก็จะโดน bomb shooter ยิงโป้งติด stun เลย super monkey ตัวนี้ได้รับการ buff ของวิลเลจตัวนี้เอ้ยของไม่ใช่วิลเลจของ hero ตัวนี้อีกอ่ะก็ถือว่าโอเคเลยนะ ต่อสู้เข้าไปครับ สร้างนาเนียขึ้นมา2 ล้าน จะ2.2 ล้านเอาให้ได้ แข็งแกร่งจริงๆครับ เงินก็คือได้แบบเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่แล้วอ่ะ สวยเลย DDT โดนทำลายพรางตัวแล้วก็โดน bomb shooter ยิงอัดทีนัดเดียวเท่านั้นอะ ไปหวันแล้วครับ ไม่ต้องขยับไปไหน ดัลลิงกันเนอร์ตัวนี้ทำ damage เยอะไม่เลวนะ วิสาดล่ะ วิสาดสู้ไม่ได้ครับ แล้วก็อันดับหนึ่งไม่มีใครที่จะสู้ super monkey ได้อยู่แล้วด้วย เพราะเขาเป็น tier ที่สูง <coughs> เดี๋ยวเล่นไปถึงทักด่าน119พอ อยากลองเห็นเขาสู้กับแบท3ตัวว่าทีมนี้จะสู้ได้เป็นยังไง118แล้วรอ119ครับ ผมเล่นถึง119พอนะ120มันเป็นด่านที่ง่ายกว่าด่านนี้อีก ผมว่างผมไม่มีอะไรทำผมก็กดเก็บเงินไปเรื่อยๆ มาแล้วครับ แบทตัวที่1นานเหมือนกันนะกว่าจะพังเนี่ย เราอาจจะแพ้ก็ได้นะครับ ยิงมัน พอมันพังออกมาแล้วมันโดนสตันได้แล้วไง โอเค ลำดับ2ตัวที่2ไปเรียบร้อยตัวที่3ง่ายๆคือแบทไม่สามารถที่จะผ่าน super monkey ตัวนี้ได้เลยครับทำ damage ไป3ล้านแล้ว แล้วก็จบอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ ติด stun พอ ด่าน 120 มันเป็นด่านที่ง่าย เพราะฉะนั้นไม่ต้องให้ความสนใจก็ได้ ประมาณนี้ครับทุกคน เป็นยังไงบ้างครับ เห็นพลังของ super monkey แล้ว เห็นไหมครับว่าเขาเนี่ยพอเป็น tier 5ได้ เขาสามารถแบกโลกนี้ยังได้เลยครับ อย่าว่าแค่เกมนี้เลยครับ แบกทั้งโลกเลยก็ไหว ประมาณนั้นนั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับทุกคน อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง ส่วนการเล่นในครั้งนี้นี่ผมมาซ่านี่คงจะต้องขอขอบพระคุณในการรับชมมากๆ แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับผม